ครับสบายดีสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องต่างแดนทุกท่านเนาะตอนนี้ก็คือบ๊อบมารับน้องดาวกับอุดมเนาะที่ท่ารถนะครับ นู่นทางหลังนู่นไปโรงพยาบาลแขวงพึ่งหมานะครับ คือโรงพยาบาลจังหวัดอุดมชัยนั่นเองพี่น้อง ตามไปกันเลย อัปเดตอาการน้องดาวเป็นไงบ้าง จังไดอาการดีขึ้นอยู่บ่ยังขึ้นหน้ายังแดงอยู่
เจ็บหัว
อืมเจ็บหัวอยู่
มาฮอดละ เป็นจังใดเมารถบ่
เบิ่ง แม่น
โอ้
บ่เมา
บ่เมาอ่ะ
ถ้ากิน
เก่งนะ
จะเมา
เอาคือบ่นอนอยู่พุ่นยังบ่ดีก็ลงมา
คนรอ
โอ้ตาแดงหมด
เมารถ เมารถพี่น้อง เมารถเต็มคาราเบลเลย
อืม เอาจะเดี๋ยวสิพากลับพาน้องเขากลับบ้านเนาะพี่น้อง
คือบ๊อบมาฮับน้องดาวที่จะ
เดี๋ยวจะฮับกลับบ้านครับพี่น้องอืม
เนี่ยในใบ
ตาก็ยังดีดีอยู่
แม่น อ๋อ เอ็กซเรย์สมองมีหยังเรียบร้อยแม่นแม่น
ไปเตรียมเดินทางกลับบ้าน
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ถือว่าดีแล้วแต่ว่า
โอเคแล้วได้มาฮอดบ้านก็ได้ต้อง พักผ่อนแล้วก็คลำของกิน
เพิ่นก็แนะนำสลับให้กินเด้อ
นั่นแหละ นั่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องดาวต่อไปเด้อพี่น้อง
บ่แนะนำว่าเอาก็เอาเองเนาะ
จังไดก็สิกลับบ้านละ เร็ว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  ฮอดบ้านฮอดเฮือนละเป็นที่เรียบร้อย พักผ่อน จังไดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องดาวต่อไปด้วยครับพี่น้องทุกท่านเนาะ ขอกำลังใจพี่น้องคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่เป็นห่วงน้องดาว